ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลิน เรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มากับคำสาปไพ่ยิปซี ตำนานความลับแห่งโชคชะตา เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามชมกันได้แล้วนะคะ และนี่ก็คือตอนจบของการเรียนหน้าไพ่นะคะ ไพ่ The Sun แสงที่เจิดจ้าจนกลายเป็นเงา เขาเดิมพันจากดินแดนแห่งเงา และหมอกลวงตา ทันทีที่ก้าวออกมา สายตาแทบพร่ามัว เพราะตรงหน้าคือแสงที่สว่างเกินกว่า จะมองตรงๆได้ ดวงอาทิตย์ไม่ใช่แค่ดวงดาวบนท้องฟ้า แต่เป็นดวงตาขนาดยักษ์ที่เปิดออกมองเขาจากขอบฟ้าและเบื้องล่าง แสงที่กระจายส่องลงมาทำให้สวนที่แห้งแล้งแตกหน่อเป็นทุ่งดอกไม้สีทอง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้น ราวกับทุกสิ่งคือความสุขและความหวังที่สมบูรณ์ แต่เขารู้สึกถึงบางอย่าง เพราะในดวงตานั้นไม่มีความอบอุ่น มีเพียงการเฝ้าจ้อง เด็กๆที่วิ่งเล่นกันอยู่ใต้แสงแดด เมื่อเขาเพ่งมองกลับเห็นว่า พวกมันไม่มีเงา และทุกครั้งที่เด็กหัวเราะ ดอกไม้ก็ร่วงโรย ราวกับความสุขนั้นกินชีวิตของสิ่งรอบข้าง เป็นเชื้อเพลิงพาเขาเริ่มสับสน นี่คือความหวังที่แท้จริง หรือกับดักที่สว่างเกินไป ความหมายของไพ่เดอะซัน ด้านดี ความรัก ความสำเร็จ ความอบอุ่นที่แท้จริง ความมั่นใจ ความกระจ่าง ชัดเจน หลังจากผ่านความมืดมน การมองเห็นความจริง และการบรรลุสิ่งที่รอคอย ด้านเสีย ความสุขที่แสร้งสร้าง ภาพลวงที่สดใส แต่กินวิญญาณ ความจริงที่เจิดจ้าจนทำให้ตาบอด ไม่สามารถเห็นรายละเอียดที่สำคัญสำคัญ การหลงอยู่ในความมั่นใจมากเกินไปจนไม่เหลือการระวังตัว ปมลึกของบทนี้ เขาจะยอมเดินเข้าสู่แสงที่อาจกลืนกินทุกอย่างเพื่อก้าวต่อไป หรือจะหันหลังกลับสู่อ้อมกอดของความมืด ที่อย่างน้อยก็ซื่อสัตย์กว่าความสว่างปลอมๆ จบแล้วนะคะสำหรับไพ่ The Sun เดี๋ยวเราไปต่อกับไพ่ Judgment กันนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไรไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ไพ่ Judgment เสียงเรียกจากเถ้ากระดูก เสียงดังก้องจากฟากฟ้า ไม่ใช่เสียงฟ้าแลบ แต่เป็นเสียงแตรที่ไม่มีผู้เป่า มันแผ่วมาในกระดูกมากกว่าในหู ทำให้เขาต้องหยุดก้าวเดิน และหัวใจสั่นสะท้าน พื้นดินค่อยๆแตกออก เถ้าถ่านและซากศพค่อยๆลุกขึ้น ไม่ใช่สภาพเน่าเปื่อย แต่เป็นเงาโปร่งใสที่เต็มไปด้วยความทรงจำ พวกมันเอื้อมมือมาหาเขา ราวกับเรียกคืน สิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้ แล้วเสียงก้องก็ตามขึ้น เจ้าจำได้หรือไม่ว่าเคยเป็นใคร เขามองไปรอบๆตัว เด็กที่หัวเราะในแดดเมื่อครู่ ตอนนี้ยืนมองเขาด้วยใบหน้าที่ว่างเปล่า ในดวงตาของพวกมัน เขาเห็นชาติก่อน ชีวิตเก่า ความผิดบาป และการเลือกที่เคยทำ ทุกเสียงรวมเป็นหนึ่งเดียว ตัดสินเขาไม่ใช่ด้วยคำพิพากษา แต่ด้วยความจริงที่เลี่ยงไม่ได้ เขาจะยอมรับตัวตนทั้งหมดของเขา หรือจะปฏิเสธมัน แล้วกลายเป็นเพียงเสียงหนึ่งที่ร้องโหยหวนในความว่างเปล่า ความหมายของไพ่ Judgment ด้านดี การตื่นรู้ การฟื้นคืนจากอดีต การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่เหมือนการฟื้นจากความตาย ด้านเสีย การจมอยู่กับอดีต ไม่ยอมก้าวข้ามรู้สึกผิด ความลังเลที่ไม่ปลดปล่อย การปฏิเสธบทเรียนจนถูกพันธนาการซ้ำแล้วซ้ำอีก ปมลึก หากเขารับฟังเสียงเรียก เขาจะฟื้นคืนในแบบใหม่ แต่ถ้าเขาหนี เสียงนั้นจะตามไปตลอดกาล และบางทีสิ่งที่ตื่นขึ้นมาอาจไม่ใช่แค่เขา แต่เป็นเงาที่แขวนรอการตัดสินเช่นกัน จบแล้วนะคะ กับไพ่ The Judgment นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกับไพ่ The World ใบสุดท้ายกันแล้วนะ ไพ่ The World การเต้นรำแห่งจักรวาล หลังจากผ่านบททดสอบทุกอย่าง ความมืด ความสับสน และความรัก การพิพากษา ผู้เดินทางก้าวมาถึงจุดสูงสุด โลกทั้งใบสั่นไหว ราวกับหายใจ ร่วมกับเขา วงกลมแห่งแสงสว่างเปิดขึ้นรอบตัวเธอ สัตว์ทั้งสี่ที่เคยปรากฏในการเดินทาง สิงโต วัว นกอินทรีและมนุษย์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้ทดสอบ แต่เป็นสหายร่วมเฉลิมฉลอง หญิงสาวในวงกลมยิ้มขึ้น ร่างของเธอลอยอย่างอิสระ เต้นรำไปกับพลังแห่งจักรวาล ทุกก้าวของเธอคือการยืนยันว่าการเดินทางของเธอไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่คือการกลายเป็นความสมดุล และความกลมกลืนกับจักรวาล เสียงก้องเบาๆ ดังก้องขึ้นในความว่าง เจ้าผ่านทุกบทเรียนแล้วนะ ไม่ใช่เพื่อเข้าใจโลก แต่เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับมัน และในที่สุด เธอไม่ใช่เพียงผู้หญิงเดินทางอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้สร้างและผู้รักษาความหมายของชีวิต และวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ข้อดีของ The World การบรรลุเป้าหมายและความสมบูรณ์แบบ การเข้าใจตัวเองและจักรวาลอย่างลึกซึ้ง ความสมดุลระหว่างจิตใจและโลกภายนอก การเริ่มต้นใหม่หลังผ่านบทเรียนทั้งหมด ข้อเสียของ The World ความรู้สึกว่างเปล่า หลังความสำเร็จสูงสุด ความกลัว การก้าวต่อหรือเริ่มใหม่ การยึดติดกับอดีตความสำเร็จ จนไม่พัฒนาตัวเอง ภาพลวงตาของความสมบูรณ์ที่อาจหลอกตา ปมลึกการบรรลุ The World คือการปิดฉากการเดินทางของผู้เดินทาง แต่ก็เป็นการเปิดวงจรใหม่ หากเธอยอมรับ เธอจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล หากเธอหลีกหนี เงาที่เหลือจะตามติด และบีบคั้นให้ต้องเผชิญอีกครั้ง และนี่คือจุดสูงสุดของเส้นทาง ยี่สิบสอง ของไพ่ Major Arcana การเดินทางของผู้โง่จากจุดเริ่มต้นจนถึงความสมบูรณ์และการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับบททดสอบในการเรียนรู้ไพ่ของตัวคุณเอง นี่คือเส้นทางของไพ่ Major Arcana ยี่สิบสอง ใบตั้งแต่ The Fool จนถึง The World การเดินทางของผู้เริ่มต้นสู่ความสมบูรณ์ไม่ใช่แค่เรื่องไพ่นะคะ แต่เป็นเรื่องราวชีวิตของเราเอง ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วมาผจญภัยกับมิลินในเรื่องราวต่อไปในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ และอย่าลืมเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้บ๊ายบายค่ะ